ดูซ้ายมือดีไหมคะว่ายินดีที่ได้พบคุณค่ะ
ยินดีที่ได้พบคุณ
แล้วก็สุขสันต์วันอีสเตอร์นะคะพี่น้องเมื่อเช้านะคะก็ที่คริสตจักรของเรานะคะก็ได้มีกิจกรรมเนาะวันอีสเตอร์ซึ่งสนุกสนานมากเป็นพระพรมากอาเมนไหมคะพี่น้องนะคะเป็นพระพรไหมคะพี่น้องเป็นพระพรนะคะได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในวันอีสเตอร์นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันอีสเตอร์นะคะก็คือเป็นวันที่พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์นะคะพี่น้องแล้วก็พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะพระองค์ทรงเป็นอยู่พี่น้องเราพูดพร้อมกันพระองค์ทรงเป็นอยู่
อาเมน พระองค์ทรงเป็นอยู
นี่นะคะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะดังๆนะคะพระองค์ทรงเป็นอยู่
่ พระองค์ทรงเป็นอยู่
นะคะเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ พี่น้องเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ
พระองค์เป็นทางเดียวไปสู่ชีวิตพระองค์ทรงมีฤทธิ์ชนะความตาย องค์พระเย ซู พื้นที่บนกางเขนเพื่อไถ่ชีวิตพระโลหิตพระองค์ชนะความตาย เชื่อวางใจ ในพระองค์พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ พระองค์เป็นทางเดียวไปสู่ชีวิตพระองค์ทรงมีฤทธิ์ชนะความตาย องค์พระเย ซู พื้นที่บนกางเขนเพื่อไถ่ชีวิตพระโลหิตพระองค์ชนะความตายเชื่อวางใจในพระองค์ เชื่อวางใจ ในพระองค์พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์
เราจะร้องด้วยกันพระเยซู
พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงไถ่เรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน พระองค์เป็นพระเจ้าองค์พระเยซู ทรงพระชนอยู่ทรงครอบครองตลอดชั่วนิรันดร์ทรงใจเรา ให้ชีวิตใหม่เป็นความหวังของเราเสมอไป ไม่ว่าวันนี้ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราตลอดไป เจ้าตลอดไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน เอเมนพี่น้องปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้องคะ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนพระองค์จะเป็นพระเจ้าของเราอาเมนไหมคะพี่น้องพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่อาเมนไหมคะพี่น้องและพระองค์ไม่ตายแต่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่อาเมนไหมคะพี่น้อง อาเมน พี่น้องคะเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ พี่น้องคะเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงพระชนอยู่วันนี้ พระองค์ทรงชีวิตอยู่กับเราวันนี้ จงชื่นชมยินดีฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาฮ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 าเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยา พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงพระชนอยู่วันนี้ พระองค์ทรงชีวิตอยู่กับเราวันนี้ จงชื่นชมยินดีฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาฮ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 าเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยา พี่น้องคะเราร้องฮาเลลูยาดีไหมคะพี่น้องเราจะสลับฝั่งกันนะคะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้ร้องก่อนอาเมนไหมคะพี่น้องแล้วฝั่งนี้ร้องตามนะคะพร้อมนะคะฮาเลลูยานะคะ ฝั่งนี้ร้องก่อนนะคะเสียงดังๆเลยนะคะฝั่งนี้อย่ายอมแพ้นะคะฮาเลลูยา ฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาขออีกรอบหนึ่งฮาเลลูยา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 ร้องฮาเลลูยาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โหสุดยอดมาก ร้องฮาเลลูยาเราร้องพร้อมกัน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาฮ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 าเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยา เอเมนเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะเอเมน เอเมน พระเยซูทรงมีเสรีภาพอาเมนไหมพี่น้อง พระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดอาเมนไหมพี่น้อง แล้ววันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่อาเมนไหมคะพี่น้อง แล้วเราจะสามารถมีเสรีภาพอาเมนไหมคะพี่น้อง เราจะมีเสรีภาพในการสรรเสริญพระเจ้า เราจะมีเสรีภาพในการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะอาเมนฮาเลลูยา ฉันพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดไปเราเป็นใจและชำระภายในด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ ฉันพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน ขอทรงฟื้นกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจด้วยไฟแห่งพระวิญญาณสู่เสรีภาพสู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เชิญพระวิญญาณ ฉันพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดไปเราเป็นใจและชำระภายในด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ ฉันพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบานขอทรงคืนกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจด้วยไฟแห่งสู่เสรีภาพ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสกา ขอเทลงมา พระสิริพระองค์สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา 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 พระสิริพระองค์ เอเมนฮาเลลูยา
อาเมนช่วงเวลานี้ค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องถ่อมใจของพี่น้องลง อธิษฐานกับ พระเจ้าของเรา อยากให้พี่น้องอธิษฐานส่วนตัวกับพระองค์ บอกกับพระองค์ ข้าพเจ้าจะนับ1 ถึง 3ให้พี่น้องอธิษฐาน กับพระเจ้าด้วยกันค่ะ1 2 3ให้พี่น้องเปล่งเสียงอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้อง บอกกับพระองค์ว่าพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ตลอดชีวิตของลูกพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่น่ารักกับพวกเราทุกคน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเรา และช่วยเราเสมอพระเจ้า ขอชีวิตของลูกได้อยู่ใน ทางของพระองค์ ขอพระองค์ช่วยทรงอวยพรลูกและ ขอพระองค์ช่วย นำลูกในทางของพระองค์ด้วยพระเจ้า ขอให้ชีวิตของลูก เดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ และหลั่งไหล ในพระทัยของพระองค์พระเจ้า ลูกขออธิษฐานสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืน ในอ้อมแขนของพระองค์ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจ เหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล หลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจ เหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล หลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล หลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระ องค์ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป
อาเมน ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้อง